เทคนิคการอ่านใบเซอร์ที่เราได้รับมาจากร้านอัญมณีนะคะว่าพลอยตัวนี้ของเราเป็นพลอยดิบหรือเป็นพลอยเผา ดูยังไงวันนี้ไปชมกันค่ะ หลายๆ ครั้งนะคะที่เราไปซื้ออัญมณีนะคะ แล้วก็จะได้ใบเซอร์แลบมาจากร้านอัญมณีนะคะ ซึ่งจะมีทั้งใบเซอร์เล็กๆแบบนี้นะคะ จากแลบในหลายๆแลบเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีใบเซอร์ใหญ่แบบนี้ด้วย แบบนี้นะคะ แต่ว่ารายละเอียดในนี้มันดูกันยังไง วันนี้เราไปฟังกันนะคะ แล้วก็ลำดับที่สองนะคะ นอกจากบอกว่าเป็นอัญมณีธรรมชาติชนิดไหนแล้วเนี่ย ตัวที่สองในใบเซอร์เขาก็จะบอกเรื่อง carat weight ค่ะว่าน้ำหนักของอัญมณีของเราเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่กันแน่ แล้วก็มีสัดส่วนกว้างยาวแล้วก็ลึกของสัดส่วนของอัญมณีของพลอยอะค่ะ เป็นสัดส่วนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ส่วนที่สามก็จะบอกเรื่องการเจียระไนนะคะว่าอัญมณีของเราพลอยของเราเนี่ยเจียระไนเป็นรูปอะไรนะคะ เช่น oval marquise pear หรือว่า round นะคะ ซึ่งในใบเซอร์ก็จะระบุไว้เหมือนกันค่ะ แล้วก็มีสีของอัญมณีนะคะ ที่เขาจะระบุว่าสีนี้เป็นโทนอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งจะทำให้เรารู้ว่าอัญมณีของเราเนี่ยราคาอยู่ใน range ไหนด้วยค่ะ และลำดับสุดท้ายนะคะ ที่เราจะจะต้องดูว่าตัวที่จะบ่งบอกว่าอัญมณีของเราเนี่ยแพงหรือว่าราคารองลงมาก็คือดิบหรือเผานั่นเองค่ะ อย่างตัวนี้นะคะ ในใบเซอร์ก็จะระบุไว้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ที่เขาเขียนไว้ว่า no indication of heating นะคะ แปลว่าพลอยเม็ดนี้เป็นพลอยที่เป็นพลอยดิบนั่นเองค่ะ ดิบก็คือธรรมชาติเกิดมาแบบนี้สวยแบบนี้เลย ไม่มีการทำอะไรเกิดขึ้น แต่จะมีอีกอันนึงนะคะที่จะเป็นพลอยที่มีความงามเป็นลำดับที่สองแล้วก็ราคาก็จะเป็นลำดับที่สองนะคะ ก็จะเป็นพลอยที่มีการระบุว่า heat นะคะ heat ก็หมายถึงอัญมณีตัวนี้ผ่านการเผามาแล้วค่ะ แต่ว่าการเผานี้เป็นที่ยอมรับทางด้านอัญมณีนะคะ นักอัญมณีศาสตร์ก็ยอมรับนะคะ ถือว่าเป็นอัญมณีที่มีราคาแพงเป็นอันดับที่สองรองจากอัญมณีดิบนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเขียนในใบเซอร์ว่า indication of heat enhancement ก็แปลว่าพลอยตัวนี้ผ่านการเผามาแล้วค่ะ หรือในบางเซอร์บางแลบนะคะ ก็จะเขียนว่า อย่างตัวนี้นะคะเขาก็จะเขียน standard heat ค่ะ ก็คือเผาด้วยความร้อนอย่างเดียว ไม่ได้มีใส่สารอะไรลงไปนะคะ ซึ่งทำให้อัญมณีตัวนี้ก็มีราคาแพงนั่นเองค่ะ คราวหน้านะคะ ถ้าทุกคนไปซื้ออัญมณีนะคะ อย่าลืมอ่านในใบเซอร์ด้วยนะคะ ว่าในใบเซอร์ของเราเนี่ยเขียนไว้ว่าเป็น natural หรือเปล่า แล้วก็เขียนว่าเป็น no indication of heat หรือว่า heat standard heat ซึ่งปัจจัยเหล่านี้จะทำให้อัญมณีของเราควรค่าแก่การสะสมค่ะ แล้วเวลาเราเก็บไว้ในระยะเวลานานๆเนี่ยมูลค่าก็จะเพิ่มขึ้นตามกาลเวลาด้วยค่ะ